สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง Not Present ครับ ตอนนี้ Grab ได้มีการอัปเดตทดลองระบบการรับงานออโต้แบบใหม่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดยกเลิกงานได้ภายใน แปด วินาที โดยที่ไม่เสียอัตราการยกเลิกงานครับสำหรับประเภทงานขนส่งผู้โดยสารนะครับ เฉพาะพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นนะครับ ก็คือเฉพาะพื้นที่ที่เขาทดลองมาเท่านั้นนะครับ โดยจะเริ่มทดลองนะครับในช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเก้า กันยายนก็คือวันนี้จนถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ เฉพาะพื้นที่ที่ทำการทดลองเท่านั้นสำหรับงานวินนะครับ โดยรายละเอียดก็คือว่าแบบเก่านะครับ เวลาที่มีงานเด้งถ้าเราตั้งรับออโต้จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ และก็จะมีขึ้นคำว่ารับรายการใหม่โดยอัตโนมัติแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบใหม่อันนี้นะครับ ก็จะมีหน้าจอเป็น minimap เล็กๆของแผนที่ขึ้นมานะครับ แสดงให้เห็นทั้งจุดรับและก็จุดส่งผู้โดยสารนะครับ และก็จะมีปุ่มอยู่ด้วยกัน สอง ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสำหรับยกเลิกนะครับ และก็ปุ่มสำหรับดำเนินการต่อนะครับ ในกรณีที่เรากดปุ่มยกเลิกนะครับ เราจะสามารถยกเลิกงานนั้นได้โดยที่ไม่เสียเปอร์เซ็นต์ในการยกเลิกงาน หรือว่าถ้าเรากดปุ่มดำเนินการต่อ เราก็จะทำการรับงาน แต่ถ้าเราไม่กดปุ่มอะไรเลยนะครับ ระบบจะทำการรับงานอัตโนมัติให้เราเองตามปกติเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพียงแค่มีเวลาประมาณ แปด วินาทีนะครับ ให้เราทำการตัดสินใจว่าจะรับงานนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งในความคิดของพี่น็อตนะครับ พี่น็อตคิดว่าฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากสำหรับงานวิน และถ้าโอกาสต่อไปนะครับ มีการนำไปใช้ในส่วนของทุกประเภทการบริการ และทุกพื้นที่แบบนี้ก็จะดีมากนะครับ แต่นะครับ Grab ก็เลยได้มีการเอามาทดลองสำหรับงานขนส่งผู้โดยสารก่อน เพราะว่างานวินเนี่ยนะครับ Grab เขาก็รับทราบดีอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของจุดรับจุดส่งนะครับ มีเรื่องของการที่ทะเลาะวิวาทระหว่างวินกัน ก็เลยทำฟีเจอร์นี้ออกมาให้ง่ายสำหรับคนขับ คนขับจะได้มั่นใจว่าตรงจุดนี้ที่เห็นใน minimap เนี่ยสามารถไปรับไปส่งได้นะนะครับ และก็สามารถมีเวลาให้ตัดสินใจในการที่จะกดยกเลิกงาน ในกรณีที่เราเห็นว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงในการรับผู้โดยสาร อีกมุมหนึ่งก็เป็นการหลอกล่อให้ไรเดอร์ตั้งรับงานอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันจะมีผลพลอยได้สำหรับประเภทงานอื่นๆ ในกรณีที่เปิดสาขางานอื่นๆร่วมด้วยนะครับ เช่นอาจจะเปิดวินไว้ด้วย แล้วก็เปิด food express แล้วก็ mart ไว้ด้วย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตั้ง auto ไว้ทุกระบบอยู่แล้วนะครับ พอมีงานเด้งเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะรับงานไปได้เลย แต่ถ้าเป็นงานวินจะมีโอกาสให้กดยกเลิกงานได้ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้สำหรับประเภทการบริการอื่นๆ ที่ Grab เนี่ยอยากให้ไรเดอร์ตั้งรับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Grab ก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่า ไรเดอร์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะครับไม่ได้ขับ Grab แค่แอปเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คู่แข่งในการขับวินเนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็น Bolt lineman หรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่มีเข้ามาแอปเล็กๆก็จะเป็นคู่แข่งเช่นเดียวกัน Grab ก็เลยต้องเอาฟีเจอร์ประมาณเนี้ย ปรับให้ง่ายต่อการทำงานของไรเดอร์เพื่อเป็นการเอาใจไรเดอร์นะครับให้ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นและก็มีความง่ายมีความสนใจที่จะมาขับ Grab ส่งผู้โดยสารมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ผลักดันในหลายๆที่เป็นการส่งเสริมงานวินของตัวเองด้วยแล้วก็ให้สะดวกง่ายต่อตัวไรเดอร์ด้วยนะครับและแต่ก่อนเนี่ยบริษัทเนี่ยเขามีเจตนารมณ์อย่างหนึ่งว่าเขาไม่อยากให้ไรเดอร์เนี่ย นะครับยกเลิกงานหรือปฏิเสธงานหรอกเพราะว่ายกเลิกงานบ่อยๆปฏิเสธงานบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เสียลูกค้าไป นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย Grab เขาน่าจะรู้ดีว่าตัวบริษัทเขาเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเอาฟีเจอร์นี้มาใช้เนี่ยและเขากดยกเลิกกันไปอะไรกันไปเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนรับเพราะจำนวนไรเดอร์ในณปัจจุบันเนี่ยมันเยอะ นะคนที่หนึ่งไม่รับสอง สาม สี่ ห้า หกก็อาจจะรับเพราะว่า ไรเดอร์เยอะนะครับตรงนี้เขาก็เลยไม่กลัวแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมาใช้ฟีเจอร์เนี้ยก็น่าจะยกเลิกกันกระจายเลยนะครับก็นับว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีสำหรับสายวินนะครับในตอนนี้ก็ถือว่าช่วงนี้นะครับ Grab ได้มีการปรับอะไรขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยให้ตอบสนองต่อการทำงานของไรเดอร์มากขึ้นเมื่อเทียบกับยุคกลาง นะครับเมื่อเทียบกับยุคกลางเหมือนกับแต่ก่อนเมื่อย้อนไปสักประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับและทุกคนสังเกตไหมครับว่าเวลาที่ Grab ทดลองฟีเจอร์อะไรนะครับก็มักจะเอามาใช้ในอนาคตด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับไรเดอร์พี่น็อตก็ต้องขอชมว่าดีนะครับเพราะว่านะอย่างน้อยมีเวลาให้ตัดสินใจว่าจะยกดีไหมแปดวิถึงแม้ว่าจะกดก้ำกึ่งเกือบไม่ทันก็ตาม นะครับก็ยังดียังมีให้ยกแล้วก็ไม่เสียเปอร์เซ็นต์ในการยกด้วยและก็ตอนนี้ขอพูดถึงเรื่องเสื้อหน่อยนะครับก็จะมีคนที่นะครับได้รับเสื้อ เป็นกิจกรรมของทาง Grab ที่กระตุ้นนะครับเหมือนเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้กับไรเดอร์ว่าใครที่เป็นฮีโร่นะครับหรือมีการบริการที่คะแนนห้าดาวเต็ม ก็จะได้รับเสื้อทีม Grab ประเทศไทยไป นะครับก็จะมีการสกรีนนะครับน่าจะเป็นดาวนะรูปดาวบนซิปนะบนกระเป๋าตรงนี้นะครับห้าดาว นะสำหรับคนที่ อาจจะไม่ถึงฮีโร่หรืออาจจะมีคะแนนดาวไม่ถึงห้าดาวอยากได้ทำอย่างไรพี่น็อตขอแนะนำแบบเรื่องไร้สาระเพิ่มเติมว่า ไปปักเลยครับ ไปตามแถวหน้าโรงเรียนครับมีร้านรับปักเสื้ออยู่ครับ ให้เขาปักแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับใช้คอมปัก รูปดาวเอากี่ดาวบอกเขาเลยครับ นะครับ รับรองได้เลย ไม่น่าจะเกิน เจ็ดสิบ บาท นะครับ สวยๆเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้นะ จะเอา สาม ดาวก็ได้ผู้กองนะครับ หรือจะเอา สิบ ดาวไปเลยก็ได้ นะครับ ข้างหลังอยากจะสกรีนอะไรทีม Grab ประเทศไทย หรืออาจจะสกรีนอย่างอื่น ทีม Grab ระดับโลก อยากสกรีนอะไรเข้าไปก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ก็เป็น ความเท่ความน่ารักอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็พูดแซวๆขำๆเล่นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีข้อมูลนะครับ ข่าวสารที่มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่น็อตก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้พี่น็อตจะพยายามรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็อะไรที่อัปเดตล่าสุดในวงการไรเดอร์เนี่ยก็จะเอามาไว้ในช่องประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่น็อตด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับไรเดอร์ที่ติดตามช่องของเรากับโซ่สเตอร์ชุด สี่สองแปด ข้อหนา Heavy Duty แกร่งคูณ สาม จากแบรนด์โอซากิ ภายในชุดก็จะประกอบไปด้วยสเตอร์หน้า สี่สองแปด จับคู่กับสเตอร์หลังเจาะรูไล่เบาชุบแข็งพิเศษ มาพร้อมกับโซ่ขนาด สี่สองแปด ข้อหนา โปรที่ หนึ่ง ในกล่องมีคูปองลุ้นโชค ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของโอซากิ แจกรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์และของอื่นๆ มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาท โปรที่ สอง เพียงสั่งซื้อสินค้าจากทางเพจโอซากิไทยแลนด์และบอกว่ามาจากช่อง YouTube Not Present รับส่วนลด ยี่สิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศเลยครับทุกคน